สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งละมุด ที่ใส่ปุ๋ยน้ำไปมันแตกยอดอ่อน เบิ่งพี่น้อง นี่กำลังแตกยอดอ่อนตุปุตุปิ พาไปเบิ่งหลายๆ ต้นเนาะ ตัวนั้นจนใบแก่แล้วนี่พี่น้อง ใบเพิ่นจนแก่แล้ว ก็ถือว่าได้ผลเนาะ ปุ๋ยน้ำเฮา ปุ๋ยน้ำเฮาเฮ็ดเองเด้ บ่แม่นปุ๋ยน้ำท้องตลาดนี่ นี่ใบเพิ่นเริ่มแก่แล้วตัวนี้ นี่กำลังติดช่อดอกเนาะ นี่ก็ถือว่าได้ผลดี เฮาเฮ็ดเองใช้เองลอง ยายแก้วมักทดลองของเจ้าของเนาะ <laughs> พุ้น ตัวนั้นก็ได้พุ้นพี่น้อง แตกใบอ่อนออกช่อดอกแล้ว พุ้น ขนาดน้ำบ่ค่อยได้หดเด้ โดนๆ ยายแก้วจังได้มาหาบน้ำหด เครื่องก็มีอยู่ดอก แต่ว่ายายแก้วดึงบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นก็เลยหาบหดเอา คันแม่นเฮ็ดเป็นโว้ย มันก็คักนี่ นี่แหละ มันก็แตกยอดอ่อนช่อดอกมันได้นี่พี่น้อง นี่ นี่ ยายแก้วเอาปุ๋ยน้ำมาใส่เทื่อเดียว เอามาหด นี่ตัวนี้กำลังอันแตกใบอันอ่อนคือกัน ยายแก้วปลูกบ่หลายดอก ปลูก 10 ต้น ต้นหนึ่งหันต้นละ 300 ซุมนี้หันต้นละ 100 120 ซุมนี้ นี่กำลังแตกใบอ่อนแก่แล้วนี่ นี่ออกดอกแล้วพี่น้อง แต่หมากมันนั่นนกเอาไปกินเนาะ ยายแก้วว่าสิมันสุกคาต้น นกเพิ่นเอาไปกิน เพิ่นก็สิแซ่บตัว เพิ่นยังเอาไปกินเนาะ อันนี้ก็เป็นผักคะ ชะอม แต่ว่าชะอมอันนี้คือออกดอกพี่น้องนั่นน่ะ ยายแก้วบ่ได้ตัดต้นมันเด้ ว่าให้มันเป็นฮ่มเป็นเงาแน่ มันแดดโพด มันบ่ค่อยมีต้นไม้นะ หน้าบักขี้หิน ก็เลยว่าให้ผักคะเป็นฮ่มแน่จักหน่อย พอได้มัน พอเพิ่นนั่นมีฮ่มมีเงาแน่ หมู่เพิ่นน่ะ นี่ก็ผักชะอม นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งกำลังออกดอก พู้นพี่น้อง ท่วมหัวยื่นมือเลย อันซื้อต้นละ 300 มันบ่ปานใดเด้อ มันเฒ่า ต้นมันเฒ่า มันบ่คือต้นอ่อน มันบ่คือซุมนี้ ซุมนี้ต้นน้อยๆ หนึ่งยายแก้วซื้อมาน่ะ อันนั้นว่ามันใหญ่ ว่ามันสิได้กินไวกว่าสิซื้ออันต้นละ 300 นะ มันละบ่ปานใด มันบ่ขึ้นคือซุมน้อยนี่ ซุมน้อยมันสิแตกใบอ่อนนี่ มันลั่ง เขาเจ้าเอิ้น ถึงมันบ่พอน้ำล่ะพี่น้อง เพราะว่ายายแก้วก็บ่ได้อัน ใครหดน้ำเพิ่นเนาะ คันหดน้ำมันก็อาจสิได้กินคือเขาเจ้าว่าล่ะ เฮาผัดบ่ได้หดน้ำ สิวึบวับวึบวับแน่แหละ เพราะว่ายายแก้วก็บ่เฮ็ดนำอันไก่ ไก่เพิ่นมาเคลียร์สวนยายแก้ว ผักหวานตายหลายต้นแล้ว ตายเป็นหลายต้นแล้วผักหวานยายแก้ว ผักหวานป่านะ ก็เลยอันเป็นวึบวับวึบวับ นี่ก็คือผักชะอมนี่ บ่อึด หากบ่มีแล้วบ่อยากพี่น้อง นี่ ซุมนี้มันจะเป็นต้นน้อยๆ นี่ เพิ่นว่ามีแล้วบ่อยาก มันแม่นความเพิ่น ปลูกเต็มหนึ่งมีแต่ผักชะอม ไก่เขี่ยดุทางนี้หั่น มันก็เลยบ่ปานใดเนาะ นี่ดิ กำลังแตกใบอ่อน ไปสิงามแน่ ผัดไก่ผัดมาเขี่ย กำลังสิงามแน่ ผัดไก่มาเขี่ยผุนจักล้มเลยพี่น้อง มันสิงามแน่ ผัดไก่มาเขี่ยก็เลยบ่งามจักเทื่อ <laughs> ธรรมชาติล่ะเนาะ ไก่กับสวน หุ่น มะม่วงกำลังแตกยอดอ่อนเนาะ มะม่วงเขียวเสวย อันยายแก้วซื้องาตอนมันมาปลูก กล้วยก็หักอีกแล้วพี่น้อง สิได้ไปตัดมาให้งัวกินอยู่พุ้นน่ะ พุ้น กล้วยยายแก้วหักเบิด ลม เป็นลม บ่มีฝนดอก มีแต่ลมพุ้น หักแล้วพุ้น ทันได้แก่ซ้ำไปบุ้น หัก หนึ่ง สอง สาม มันหักสี่เครือบ่พี่น้อง เครือยังบ่ตึงซ้ำ หักซอยมัน บักม่วงอันงาตอนกำลังเป็นหมาก นี่ดี หมากเพิ่นเห็นแล้วพี่น้อง นี่ดีหมากเพิ่น น้ำดอกไม้ ม่วงน้ำดอกไม้ เห็นดิ เออ เป็นหมากแล้วพี่น้อง ได้กินแล้ว ได้กินมะม่วงแล้วพี่ต้นหนึ่ง ของยายแก้ว Family นี่ นี่เนาะพี่น้อง นี่ไง นี่ นี่ไงแหละพี่น้อง นี่ นี่ น้ำดอกไม้ ยายแก้วซื้อมาสามต้นเนาะ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family แหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย